วันนี้เป็นวัน เพ็ญมาฆะ คือวันเพ็ญ สิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่ ชาวบ้านเรียกว่ามาฆฤกษ์หรือ ดวงจันทร์เสวย เข้ามาในฤกษ์ของมาฆะ คือ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็ มีการ เกิดปาฏิหาริย์ อยู่หลายอย่าง เขาเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต ซึ่ง วันนี้ผมก็มาถวายภัตตาหาร ร่วมกับชาวบ้านที่วัดโนนสวรรค์หลวงปู่ภูพาน นั่งกรรมฐานภาวนา ทำบุญอุทิศให้ครูบาหนุ่มแล้ว ก็เลยขึ้นมาต่อตรงพญาครุฑ พญาครุฑนี่มีที่มา เรื่องราวน่าอัศจรรย์ใจนะ วันหลังค่อยถามครูบาอาจารย์ให้ท่านเล่าให้ฟัง บริเวณที่พญาครุฑอยู่เนี่ย ข้างบนเนี่ยมันมี ดินเนี่ยเป็นสีแดงนะ เขาเรียกว่าโนนดินแดงตามชื่อวัดนั่นแหละ แล้วพญาครุฑนี่ก็เท่าที่ทราบ ก็มี ผู้ที่มีจิตศรัทธา คือเขา นิมิตมานะ จนมาเห็น แล้วก็เกิดการสร้าง หลวงพ่อพระ เถระอุปคุตนี่ขึ้น แล้วก็ มีผู้มาสร้างพญานาคนี่ก็มาอีกต่างหากนะ คือต่างคนต่างมา นิมิตแล้วก็มาสร้างที่นี่ พระเถระอุปคุตนี่เป็น ผู้ที่มี ฤทธานุภาพ อันอัศจรรย์ใจเลยล่ะ แล้วก็ ท่านผู้ใดที่ได้ บูชาพระอุปคุต ก็จะมี ความอยู่เย็นเป็นสุขชนะมารทั้งปวง โดยเฉพาะ <coughs> มารที่เกิดจากกิเลส ตัณหาอุปทานต่างๆ นี่ผมมาอยู่ภายใต้ร่มเงาของ หลวงพ่ออุปคุตนะครับ เหลียวขึ้นไปก็จะเห็น พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงยอดท่านเลย บริเวณนี้สงบสงัดนะ มี รูปปั้นของแม่ธรณีบีบมวยผม อยู่สองท่านนะครับแล้วก็ มองเข้าไปผ่าน พญานาคเนี่ยคือข้างหลังนี่เป็นพญาครุฑ แล้วก็พญานาคแม่ธรณี มองไปไกลๆโน่นน่ะเมืองสกลนครนะ แล้วก็เป็นน้ำหนองหาน ฉะนั้น พญาครุฑเนี่ยเฝ้ามอง เมืองสกลนครคอยปกป้อง คุ้มครองผองภัยให้พญานาคก็ช่วยเหลือสังเกตนะครับสกลนครนี่จะเป็นเมืองที่สงบสงัดอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย เทียบกับจังหวัดอื่นเขาแล้ว เดี๋ยวปีนี้จังหวัดอื่น เขาอาจจะมีปัญหานะ เรื่องเศรษฐกิจต่างๆแต่สกลนครเราเนี่ย โดยสายมูเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีดีของสกลนครนะ แล้วก็คอยดูว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นยัน ที่ มีผู้มาทำไว้ให้ในหินเสมาเนี่ย เพื่อเป็นการบอกว่า อักขระตัวนี้เนี่ย ตัวคล้ายๆยอยักษ์นะถ้าให้ผมอ่านผมเรียกว่า ยะอุณาโลมแหละเนี่ย ยะคือปัญหาต่างๆยะออกขยายออกสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ท่านใดจะมาดูพญาครุฑ พญานาค ขอพรแม่ธรณีก็มาได้